สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มาชวนทำเมนูกับข้าวง่ายๆกันบ้างนะคะ กับเมนูแกงใบพริกใส่หมูสับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นยอดอ่อนของใบพริกนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ซื้อมาในราคาเพียงแค่ห้าบาทค่ะ ก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดสักหนึ่งรอบค่ะ จากนี้ก็เด็ดเอาแต่ใบแล้วก็ยอดอ่อนๆออกมาค่ะ ตัวใบพริกนี่นะคะ เมื่อเรานำมาทำอาหารเขาก็จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์คล้ายๆกับพริกหยวกค่ะ ถ้าใครชอบทานพริกหยวกก็น่าจะชอบเมนูนี้ด้วยค่ะ กลิ่นเขาจะหอมนะคะ แต่ไม่มีรสเผ็ดค่ะ ส่วนตัวก็จะเด็ดแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วค่อยนำไปสะเด็ดน้ำแล้วนำไปแกงอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ก็ทำกินแบบง่ายๆนะคะ ใช้พริกแกงเผ็ดจำนวนสามช้อนโต๊ะค่ะ นำมาผัดกับน้ำเปล่าจนส่งกลิ่นหอมค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับหรือหมูบดลงไปค่ะ ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นไก่สับก็ได้หรือว่าเนื้อสับก็ได้นะคะ ก็ผัดไปผัดมาจนหมูสุกเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ประมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรค่ะ จากนี้ก็ตั้งไฟต่อนะคะ จนน้ำแกงเดือดค่ะ ได้แล้วเราก็จะใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะปรุงรสต่อด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ จะค่อยๆใส่ค่อยๆชิมเอาก็ได้ค่ะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ ก็ชิมรสชาติค่ะ ถ้าขาดเค็มก็สามารถเติมน้ำปลาหรือน้ำปลาร้าเพิ่มลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบพริกลงไปให้หมดเลยค่ะ กดๆให้ใบพริกจมลงไปในน้ำแกงค่ะ ตรงนี้เราก็จะเพิ่มความเผ็ดด้วยการใส่ลูกโดดลงไปนะคะ ปริมาณก็ตามชอบได้เลยค่ะ คนๆให้เข้ากัน จากนี้เราก็จะตั้งไฟทิ้งไว้ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมกลิ่นน้ำแกงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งเมนูกับข้าวง่ายๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ